อ่านะครับพอเราเสร็จเราปลดล็อกเนี่ยง่ายไหมครับตรงนี้อ่าแล้วเราก็เลื่อนมานะครับแล้วล็อกเลยเห็นไหมครับง่ายไหมฮะตรงนี้ล็อกเลย สวัสดีครับผมอนุชิตไทยคอมพิวเตอร์นะครับคลิปนี้เนี่ยอยากจะแนะนำ Pocket Hole รุ่นหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Pneumatic หรือว่าใช้ลมนะครับมีความสะดวกมาก คิดว่าคุ้มกับราคานี้มาก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับได้อะไรไปบ้างเนี่ยครับได้ foot valve ได้ตัว pneumatic ที่เป็น กระบอกสูบลมแล้วสายลมแล้วก็ตัวปรับ regulator นะครับรวมทั้งตัว solenoid valve ที่เป็นลักษณะมือด้วยอย่างเงี้ยฮะมีให้เลือกตั้งหลายแบบเลยนะครับสำหรับการเจาะ Pocket Hole ก็คือ ยึดไม้แบบเจาะเอียงแบบนี้นะครับยึดเย็บไม้คือให้ความสะดวกรวดเร็วแล้วมันเป็นตะปูเกลียวเนี่ยมันก็จะแข็งแรงกว่านะครับ แข็งแรงกว่าตะปูนะครับแต่ว่าในคลิปนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเวลาส่งผมก็ส่งไปเป็นชุดกล่องแพ็คคู่แบบนี้นะครับ ครับกล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดอุปกรณ์สำหรับ เจาะนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้จะเป็นกระบอกสูบ pneumatic นะครับเนี่ยฮะจะเป็นกระบอกสูบเดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้กันนะครับนี่นะฮะงานดีนะครับใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ stopper สำหรับ ดอกเจาะนะครับอันนี้เป็น stopper ตั้งระยะความลึกนะครับอันนี้ให้เทปพันเกลียวมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าประกอบกันยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มี manual ในการใช้งานนะครับให้สายลมมาด้วยนะครับสายลมพร้อม หัว copper ตัวผู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับ solenoid solenoid valve อ่าอันนี้อีกอันนึง foot valve นะครับเนี่ยฮะ pneumatic ซื้อแยกก็แพงแล้วนะครับตรงนี้มันเป็นวาล์วสำหรับเหยียบถ้าเราซื้อแยกเนี่ย แพงนะครับมาในชุดนี้ถูกนะครับถ้าจะซื้อเอาไปสำหรับเป็นอุปกรณ์ตัวเสริมชุดอื่นก็ทำได้นะครับนอกจากตัวเจาะเอียงตัวนี้แล้วนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งที่ให้มาในนี้เลยก็เป็นชุด อ่าสำหรับที่ดักน้ำนะครับใส่เข้าไปก็น้ำแล้วนี่มี โบโบน้ำทิ้งได้ด้วยนะครับกดลงฟืบน้ำก็จะปล่อยออกนะครับ อันนี้ก็จะให้ดอกมาสองดอกนะครับอดอกเจาะสองชั้น two step นะครับแบบนี้นะครับ สองดอกเลยนะครับ แล้วก็ให้หัวไขแบบยาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอุดนะครับแต่เป็นพลาสติกก็แล้วแต่นะครับบางท่านใช้ไม้ต่อเข้าไปแล้วก็ตัดก็ได้แล้วให้เกียร์ปล่อยมาอันนี้เป็นแค่เรียกว่าเป็นให้ดูเป็นตัวอย่างซะมากกว่าเป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับสายลมเนี่ยก็ให้มาสองขนาดนะครับแปดมิลกับหกมิลเราแปดมิลตัวนี้เดี๋ยวเราอันนี้เราสวมเข้ากับปั๊มลมของเรานะครับเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้ากับตัว regulator ตัวนี้จะเป็น ตัว ด้านแปดมิลนะครับเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านที่เป็นออกตรงนี้ก็จะเป็นออก หกมิลนะครับเราก็ใช้ สายเล็กนะครับเราก็ตัด แต่ว่าอันนี้ก็จะให้มาคนเดียวเราตัดเป็น สามส่วนก็ได้นะครับสามส่วนเท่าๆกันคือ สวิตช์เนี่ยเดี๋ยวอธิบายสวิตช์นิดนึงนะครับ ตัววาล์วเนี่ยก็ให้เป็นฟุตวาล์วมาก็ได้นะครับท่านจะทำงานโดยใช้เท้าเหยียบก็ได้หรือจะใช้มือในการ control เนี่ยให้มาสองชุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีชุดต่อเนี่ยเอาไปดัดแปลงเป็นพวกเหยียบคอม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเจาะบานพับถ้วยเนี่ยคิดว่า work เลยถ้าท่านซื้อชุดนี้ไปเนี่ยต่อยอดได้เยอะเลยนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ pneumatic นะครับ สำหรับวาล์วเดี๋ยวท่านให้ให้ท่านเลือกสองอันนะครับเดี๋ยวผมเอาฟุตวาล์วก่อนก็ได้ถ้าเกิดเราจะเหยียบนะครับฟุตวาล์วเนี่ยเขาก็จะให้ ตัวขาเข้าก็คือลมจ่าย แล้วก็ออกนะครับซ้ายกับขวานี่คือออกเลี้ยงไปยังลูกสูบตัวนี้กระบอกสูบ เริ่มต้นเราแบ่งตัดสายตามความต้องการแบ่งเป็นสามส่วนก็ได้นะครับตัดโดยใช้คัตเตอร์เลยนะครับ ทีนี้ตัวนี้อยู่ข้างล่างท่านเหยียบนะครับอาจจะตัดคู่นี้นะครับสองเส้นเนี่ยยาวหน่อยส่วนเส้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยผมตัดแค่ประมาณสักหกสิบเซนหรือว่าประมาณเมตรหนึ่งก็ได้นะครับครับส่วนหนึ่งก็ใส่เข้ากับตัวจ่ายลมเป็น regulator นะครับตรงนี้ตัวนี้สามารถปรับลมได้ด้วยนะครับปรับแรงดันแล้วตรงนี้ก็จะดักน้ำให้นะครับเสร็จแล้วปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ไปยังตัว จ่ายลมนะครับใส่เข้าไปในนี้นะครับอ่ะนะครับแต่ถ้าเป็น ตัวสำหรับมือก็เข้าด้านนี้ P เนี่ยนะครับ P ก็คือตัวจ่ายลมนะครับ ทีนี้อีกสองเส้นที่เหลือนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าสองเส้นนะครับ เอาละครับปลายด้านหนึ่งตรงนี้ก็เป็นตัว ดันลมเข้าลมออกให้กระบอกสูบตัวก้านเนี่ยนะครับดันนะครับทีนี้ตรงปลายเนี่ยท่านเสียบลองดูเสียบด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ อ๋อครับได้แล้วใช่ไหมครับงงนิดนึงแต่ว่าดูดูไปเรื่อยๆจะไม่ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยฮะ สายนี้ก็วิ่งเข้า P ด้านล่างนะครับส่วนสองเส้นนี้ก็คือออก ออกมายังตัว กระบอกสูบ cylinder นะครับกระบอกสูบที่เป็น pneumatic นะครับตัวนี้ ครับสำหรับ regulator เนี่ยนะครับถ้าท่านไม่ได้ใช้นะครับก็เอาออกก็ได้ต่อตรงแต่ว่าที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับ อ่าอันที่แถมมาให้ตัวนี้ก็มีนะครับกรณีที่ถ้าท่านใช้กับพวก อุปกรณ์พวกนี้ถ้าเสียก็มีอะไหล่ไว้ให้นะครับใส่เข้าไปได้นะครับอย่างเงี้ย แถมมาให้อันนึงเป็นอะไหล่ ส่วนตรงนี้นะครับเขาก็เป็นต่อตรงนะครับจากใหญ่แล้วก็มาเล็กเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ตัว regulator นะครับก็ได้อันนี้ก็เก็บไว้ก็ได้หรือท่านจะใช้ในโอกาสอื่นก็ได้เนี่ยนะครับเสียบเข้าไปต่อตรงไปเลยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับ ครับกรณีที่ลมนะครับจ่ายมาแล้วมีน้ำก็จะตกลงล่างใช่ไหมครับ อ่าอันนี้จะไปจ่ายอย่าไปยังเครื่องมือของเราแต่ regulator เขาจะดักกล่องน้ำไว้อันนี้เราจะโบลน้ำทิ้งนะครับเราก็แค่ดันขึ้นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะฮะ ตอนเช้ามาเราก็ดันน้ำเนี่ยฮะน้ำนี้ก็หมดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะยึดให้แข็งแรงขึ้นมานะครับจะได้มั่นคงนะครับกับแป้นเราหาแป้นนะครับ นะ อ่าเนี่ยนะครับอ่าก็แน่นแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาจับยึดตัวตัวนี้เป็นตัว pocket hole pocket hole เนี่ยก็คือตัวจิ๊กเจาะเอียงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าท่านไม่ใช้ pneumatic ก็ได้นะครับเจาะมืออาจจะบีบใช้แคมธรรมดารัดแต่ในนี้ชุดนี้เขามีมาให้เนี่ยนะครับก็เป็นตัวอย่างเงี้ยนะครับจำได้ไหมครับจิ๊กเจาะเอียงอ่าเดี๋ยวเราใส่ stopper ที่หัวนะครับเศษกระดาษรองก็ได้นะครับอ่าเป็นตัวตั้งเพื่อจะไม่ให้กินพื้นนะครับแต่ถ้าโดนนิดหน่อยไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้เสร็จแล้วเราก็ล็อกนะครับ อ่าเอาละครับเนี่ยฮะ อ่านะครับ ครับทีนี้ สิ่งที่ท่านต้องมีนะครับในคลิปนี้หรือว่าเป็นอุปกรณ์ pneumatic เนี่ยก็คือลมปั๊มลมเราเนี่ยแหละครับอันนี้เป็นยี่สิบสี่ลิตรนะครับซึ่งเป็นของเจม่าเราเนี่ยแหละครับยี่สิบสี่ลิตรนี่ก็เพียงพอนะครับเพราะใช้ลมไม่เปลืองตัวนี้ใช้กับปืนลมอะไรนี่สบายนะครับตัวนี้เนี่ยผมแถมตัวเป่าลมมาให้แล้วก็แถมชุดเป็นชุดหัว copper มาให้เรียบร้อยเลยท่านไม่ต้องมีเนี่ยจะให้ไปทั้งชุดนี้เลยนะครับท่านก็ ไม่ต้องมีอะไรแล้วนะครับเราให้หัว copper แบบนี้ไปอยู่แล้วนะครับเราก็แค่เอาไปเสียบเนี่ยแหละครับเราก็ไปเสียบกับตัวที่เขาให้มาได้เลยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ครับทีนี้ลมก็เข้ามาจ่ายตรงนี้แล้วใช่ไหมครับทีนี้ฟุตวาลนะครับเราก็ สามารถกดได้เลยทีนี้เรามาดูนะครับตัวนี้เป็นเมื่อกี้เราเสียบไปแล้วเดี๋ยวผมกดฟุตวาลให้ดูนะครับ นี่ฮะ นะครับกดทีนึงก็ยุบกดอีกทีนึงเนี่ยก็จะออกมาเห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็นตัวกดไม้นะครับ ระวังนะครับแรงลมตรงนี้มหาศาลนะครับเยอะมากอย่าเอามือหรือว่าอะไรเข้าไปนะครับอันตรายมากแตกเลยนะครับอ่าอันนี้ครับอ่าครับอย่าง pocket hole เนี่ยเราสามารถจะ ยึดนะครับเฉียงเฉียงลงไปนะครับอาจจะยึดด้านนี้ก็ได้นะครับถ้าเราโชว์ด้านด้านนอกนะครับเราก็ยึดด้านในนะครับแต่ถ้าเราจะโชว์ด้านในเราก็ยึดด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าสำหรับตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือสามารถปรับความสูงได้ตามความหนาไม้ด้วยนะครับตรงนี้อ่าตรงนี้ครับ ถ้าไม้หนานะครับอย่างเช่นไม้ตรงนี้หนาต่างกันถ้าเราจะเจาะตัวนี้นะครับ เราก็ ยกขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะได้ อ่าเราถ้าเราต้องการให้มันกินเข้าไปในเนื้อไม้เยอะหน่อยนะครับเราก็แค่ปรับความสูงขึ้นมานะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ พอปรับความสูงขึ้นมามันก็จะวิ่งเข้าไปในเนื้อไม้เยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าบางท่านต้องการแค่เย็บริมๆก็ได้นะครับหรือว่าอย่างไม้บางๆอย่างเงี้ยได้สบายเราต้องการแค่ เหมือนเย็บลงไปเฉยๆนะครับเย็บขอบไม้นะครับอ่านี่เราลองเจาะกันดูนะครับสมมุติเราจะเอา สองรูก็ได้นะครับหรือว่าสองรูห่างก็ได้สองรูแคบมีทั้งหมดสามระยะนะครับนอกสุดก็คือห่างสุด หรือว่าระยะที่สองนะครับหรือว่าแคบสุดแล้วแต่หน้าไม้นะครับหน้าไม้แคบก็ใช้รุ่นนี้ก็ได้กว้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับทีนี้จะเป็นฟุตวาลถ้าท่านทำงานนะครับอย่างเงี้ยฮะ อ่ากดทีนึงนะครับใช้ฟุตวาลเหยียบ อ่าปั๊บเห็นไหมครับวางกดอีกทีนึงทีนี้ท่านก็จะไม่ต้องมานั่งบีบแคมอะไรแล้วหรือว่าไม่ต้องมานั่งโยกอะไรฮะทำงานง่ายเร็วเน้นความเร็วนะครับ อ่ากดอีกทีก็อย่างเงี้ยครับบีบแล้วนี่น้ำหนักเห็นไหมครับเยอะสบายๆครับน้ำหนักสูงนะครับ ครับถ้าท่านจะเจาะตัวสว่านตัวไร้สายเนี่ยอันนี้เป็นของเจม่าครับปรับไปที่สองมันจะได้ความเร็วดีนะครับนะฮะนะครับเจาะเลยนะครับ อ่านะครับสมมุติผมจะเอาสองรูนี้นะครับ อ่านี่เวลาเราปลดง่ายมากเหยียบฟุตวาลปุ๊บเนี่ยปล่อยแล้วนะครับเนี่ยฮะได้สองรูแล้วนะครับครับทีนี้ถ้าเราจะเจาะคู่สองรูคู่นะครับเราก็เพียงแต่เข้ามาแล้วเราเหยียบปุ๊บอ่าแค่นี้เองนะครับล็อกแล้วนะครับเราก็เจาะเลยนะครับ เอาละครับเหยียบออกเลยนะครับเนี่ยฮะได้เลยสี่รูแป๊บเดียวนะครับครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหัวไขควงนะครับ อ่าเนี่ยแหละครับ สำหรับเกียร์ปล่อยหลายท่านสงสัยว่าจะใช้ยาวสั้นยังไงแล้วแต่เลยครับถ้าไม้ข้างล่างท่านหนาก็ยาวหน่อยได้นะครับแต่ถ้าจริงๆอย่างเงี้ยอันตัวนี้หนึ่งนิ้วจริงนิ้วสองกำลังสวยหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับเนี่ยผมลองใส่ให้ดู โอ้อันนี้ก็เข้าไปเยอะแล้วนะครับลองดูนะครับ อ่าสมมุติเราจะยึดไม้เข้าตรงนี้เราจะโชว์ด้านหลังนะด้านนี้สวยด้านนี้เราเอาเกียร์ปล่อย ยิงเข้ามาด้านในนะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะนะครับอันนี้แค่ลูกเดียวนะครับนี่ก็ยังสบายใส่กาวด้วยยิ่งดีมากนะครับ เนี่ยครับแน่นไหมครับปึ๊กปักนะครับเนี่ยฮะถ้าถ้าท่านจะโชว์ด้านนี้นะครับ ก็ด้านนี้ก็จะดูสวยงามนะครับและด้านไหนอย่างนี้นะครับบางท่านต้องการอุดก็เอาไม้ตรงนี้เป็นเก้ามิลนะครับต่อเข้าไปแล้วก็ตัดแต่ถ้าอยู่ด้านในจริงๆก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับนี่ฮะนี่คือประโยชน์ของ Pocket Hole คือมันเร็วสะดวกนะครับแต่ว่าถ้าเอาความแข็งแรงจริงๆยังสู้พวกเดือยไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เรียกว่าโอ้นี้ก็ดีกว่าตะปูเยอะแยะแล้วนะครับเน้นจำนวนนะครับเนี่ยฮะ ครับปกติถ้าเราเจาะใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยขี้ฝุ่นมันก็จะออกตรงนี้ใช่ไหมครับ นะฮะ เหมือนถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเขาก็จะมีชุดหัวดูดฝุ่นตรงนี้เดี๋ยวเราก็ดัดแปลงได้เดี๋ยวดูกันนะครับ ครับเราอาจจะทำชุดแปลงหัวดูดฝุ่นแบบนี้ง่ายๆเลยครับแล้วก็ครอบใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับเวลาเราใช้เราก็เปิดเครื่องแล้วก็เจาะได้เลย ครับทีนี้เรามาดูตัวที่เป็นก้านโยกคันโยกใช้สำหรับสมมุติว่าเราจะไม่ใช้ เท้าเหยียบนะครับเราใช้ตัวก้านโยกก็ได้นะครับเราก็เดี๋ยวทำแป้นให้เขาสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาตัวจ่ายลมออกก่อนครับอ่าแล้วถอดออกมานะครับตอนถอดนั้นกดกดลงไปนะครับกดกดตรงบ่าตรงนี้นะครับสีฟ้าๆเนี่ยกดยุบตัวแล้วอ่าจะถอดออกมาได้นะครับเสร็จแล้วตัว P แล้วก็มาเข้าตัว P ฝั่งนี้ก็คือตัว P ก็คือตัวจ่ายลมนะครับดันเข้าไปตรงๆนะครับอ่ากดออกมาตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเข้าซ้ายเข้าขวาได้ทั้งนั้นครับเพราะตัวนี้ไม่เลือกซ้ายขวานะครับเพราะว่าเขาเป็นการแค่เข้าออกเข้าออกไม่ได้เลือกนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็แค่โยกนะครับนี่ฮะ โยกทีก็ออกเหมือนกันสลับกันไปนะฮะโยก ปิดเปิดปิดเปิดปิดอ่านี่คือระบบจ่ายลมนะครับเดี๋ยวเราลองเจาะตัวหน้าหน้าแคบดูบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ตัวสว่านตัวเจมาตัวเล็กกันบ้างแต่มีสายนะครับ ก็คือเจาะได้เหมือนกันนะครับดอกซีมินใส่ได้สบายๆนะครับ เวลาเราปลดนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ง่ายไหมครับ อ่านี่เราจะเปลี่ยนเป็นหัวไขควงนะครับ แต่เราปรับ torque นิดนึงนะครับปรับ torque คือปรับความตึงได้นะครับ อ่าพอถึงระยะเพราะบางทีแรงมากหัวเกลียวปล่อยรูดนะครับครับลองยึดดูนะครับ อ่านั่นนะครับ นะฮะมีมี torque ก็จะหยุดเองนะฮะนี่คือเรา ใช้ตัว Pocket Hole ที่เป็น Pneumatic นะครับยึดผมก็พยายามสาธิตให้เห็นการใช้งานแต่จริงๆแล้วข้อดีของ Pneumatic เนี่ยก็คือสะดวกนะครับ การทำงานที่สะดวกเนี่ยฮะ เราไม่ต้องมานั่งบีบ clamp ตัวนี้คือเป็น clamp ที่รวดเร็วนะครับแต่ท่านต้องมีปั๊มลมนะครับถามว่าอุปกรณ์ครบแบบนี้คุ้มไหมคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละครับ ไปดัดแปลงนะครับเป็นตัวกดสำหรับกดเราเตอร์ เจาะบานพับถ้วยทำ jig ทำอะไรแล้วมี pneumatic ท่านจะทุ่นเงินไปได้อีกเยอะเลยนะครับครับทีนี้ข้อดีเห็นชัดๆเลยนะครับของตัวที่เป็น foot valve หรือว่า pneumatic เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะทำงานตอนที่เรามือเนี่ยเราต้องจับไม้ซึ่งบางทีเราจับไม้ยาวๆเนี่ยนะครับหรือว่าเจาะหลายๆรูเนี่ยสะดวกนะครับเราก็แค่ใส่เข้าไปวางเข้าไปใช่ไหมครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจับสายนิดนึงนะครับ ครับทีนี้ไม้มีความหนามากเราก็ปรับความสูง เพิ่มระยะเพื่อที่จะให้เข้าไปในเนื้อไม้มากขึ้นเราก็ดึงขึ้นมานะฮะพอดึงขึ้นมาใช่ไหมครับพอดึงขึ้นมาเขาก็จะเข้าไปในเนื้อไม้ได้อีกเห็นไหมครับอย่างเงี้ยฮะสมมติเราจะให้เข้าไปอีกเยอะอีกนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ปรับความสูงขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ลอยขึ้นมาอ่าสักประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับจริงๆตัวนี้เป็นการเย็บริมเฉยๆนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องกลางเป๊ะอะไรทำนองนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะไล่เจาะไปถ้าเราเจาะทีละรูนะครับเดี๋ยวผมเจาะริมก่อนนะครับ เหยียบเหยียบเลยเห็นไหมครับพอเหยียบปุ๊บแคมก็ ล็อกล็อกเสร็จนะครับอ่าเราเจาะเลย อ่านะครับพอเราเสร็จเราปลดล็อกเนี่ยง่ายไหมครับตรงนี้อ่าแล้วเราก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนมานะครับ แล้วล็อกเลยเห็นไหมครับง่ายไหมฮะตรงนี้ล็อกเลยเจาะเลยนะครับ อ่านะครับปลดล็อกอ่าเลื่อนเห็นไหมครับ อาจจะมีระยะของเราเนี่ยครับเนี่ยล็อกใช่ไหมคือเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องการล็อก ปลดล็อกอะไรทำนองนี้เห็นไหมฮะ นี่ก็รูก็จะเป็น ได้แล้วฮะ เลื่อนเสร็จแล้วเราก็ไปยึดเข้ากับพนังหรืออะไรของเราเนี่ยฮะอันนี้ก็คือการจับไม้สองมือเนี่ยแล้วเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการล็อกใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อก นะครับตัวปุ่มนี้ก็เป็นตัวผลักออกอันนี้ก็ผลักเข้าครับจะปรับให้เร็วช้าได้ครับเนี่ยฮะช้าเร็วอย่างเงี้ยตามเราปรับตรงนี้นะครับเสร็จได้แล้วเราก็ล็อก ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับตัว Pneumatic ซึ่งใช้สำหรับ Pocket Hole รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่แนะนำนะครับซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับราคานี้เนี่ยถ้ารวมอุปกรณ์แบบนี้ไม่แพงนะครับราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเอาเก็บไว้เดี๋ยวผมจะมีต่อยอดสำหรับเอาไปเจาะหรือว่าเอาไปกดลงบนเราเตอร์อะไรโดยใช้ Pneumatic อย่างเงี้ยนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม